ตบสาวไทย ลุยต่อศึกอาเซียนกรังปรี โค้ชด่วน จูนทัพก่อนบู๊ชิงแชมป์โลก หลังจากที่ทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงดึกของวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยหลังจบการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี พี เอ็น วี เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ทีมนักตบลูกยางไทยทำผลงานจบอันดับ สาม ด้วยการชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซต และเป็นการคว้าอันดับ สาม ของรายการนี้ไปครองเป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันหลังทำได้ในปี สองพันสิบหก สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ สอง ตบสาวไทยอย่างกัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตกัปตันทีมยังคว้ารางวัลมือเซตยอดเยี่ยมรวมทั้งบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีคว้ารางวัลจะตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมคู่กับหวูเหมิงเจียจากจีนอีกด้วย โค้ชด่วน นายดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสาวไทยกล่าวว่าผลลัพธ์ของทีมได้ตามมาตรฐานแต่ทักษะหรือกระบวนการเล่นยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงโดยยังมีแมตช์ที่จะได้ทดสอบทีมในการแข่งขันอาเซียนกรังปรีอีกรายการก่อนที่จะได้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ด้าน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีกล่าวว่าพอใจกับผลงานของตัวเองในระดับหนึ่งในรายการนี้และขอบคุณกับรางวัลหัวเสายอดเยี่ยมแต่ก็ยังต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะแข่งขันในอีกสองรายการ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมการแข่งขันรายการต่อไปในศึกวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังปรีครั้งที่สองปี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาคารชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมาถ่ายทอดสดทางช่องวันหมายเลข สามสิบเอ็ด